قَالَا رَبَّنَا إِنَّنَا نَخَافُ أَنْ يَفْرُطَ عَلَيْنَا أَوْ أَنْ يَطْغَىٰ قَالَ لَا تَخَافَا إِنَّنِي مَعَكُمَا ها อัลัย์รอฮ์มานุรรฮิมฮามดุลิลลาฮิรับบินอัลมินะฮ์มดุห์วะนูซัลลิอัลลอฮ์สุลเลาะห์ลิคาริอะหม่าบะ السلام ุ์ عليكم ورحمة الله وبركاته ขอบพ่อความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกอัลลอฮฺ سبحانه และก็ตาลาพระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบาปของพระองค์พึงประสบเลยพี่น้องที่รักขอแล้วครับขอบคุณต่อมหากรุณาที่คุณที่อัลลว์ได้ทรงประวิงเวลาลมหายใจให้กับบาปของพระองค์ท่านผู้ชมที่รักขอแล้วครับ บากรุณาที่คุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับบ่าวนั้นมากมายนะครับจะยิ่งกว่าเม็ดฝนที่โปรยปลายลงมาจากฟากฟ้ามากมายจะยิ่งกว่าบรรดาดวงดาวทั้งหลายนะครับที่ประดับอยู่บนฟากฟ้าอย่างมีความสวยงามนะครับดังนั้นความเมตตาที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับบ่าวของพระองค์นั้นมากมายครับขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับณนะวินาทีนี้เรายังมีชีวิตอยู่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับที่เราได้มีโอกาสได้ปฏิบัติตัวบ่าวของอัลลอฮ์ได้มี การปฏิบัติตัวครับในแบบอย่างของท่านนบบมุฮัมหมัสลอฮุอะัยฮิวส์สลามพี่น้องครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะดำเรียนนะครับเรื่องของการผัดวันประกันพุ่งถ้ามันอยู่ในหมดหมวดของการตอบัตตัวเนี่ยผมเคยดำเรียนกับพี่น้องถึงเรื่องการตอบัตตัวนะนะครับตอบัตตัวในสิ่งที่รู้เท่าไม่ถึงการหรือรู้ก็ตามนะครับตอบัตตัวต่ออัลลอฮ์อยู่เสมอฉะนั้น ถ้าหากว่าเราบอกว่าการผัดวันประกันพุงน่งนะครับถ้ามันอยู่ในหมวดของการมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทํำไหมนะครับใช่ครับแต่ถ้าเรามาพูดกันการผัดวันประกันพุ่งคือความผิดไหมใช่ครับอย่างที่อําเรียกเรเดียนก,กับท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ว่าผมคือใครบอกว่าย,ยังมีชีวิตอยู่นะนะครับอายุยังไม่มากยังมีความแข็งแรงอาจจะมีความผิดทดี่นี้นั่นทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวช่วงรอมฎรอนก่อน ค่อยตวัดตัวก็แล้วกันบรรยากาศให้โอกาสให้ใจพร้อมอะไรประมาณนั้นถ้าทีนี้มันก็ถามว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่าอลัลฮัมนะครับที่รมฎอ,อนก่อนหน้านี้อลัลฮัมนั้นอยู่ในอยู่ในอิสลามแล้วในการถือสินอดแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ารมฎอนหน้าๆาเนี่ยเราจะมีโอกาสหรือเปล่าฉะนั้นพี่น้องที่รักขอแล้วครับการเรียกว่าเป็นการยืนการในความผิดตัวเองยังยืนการอยู่นะครับคือเดี๋ยวอย่างก็บอกว่า อ่รามฎนค่อยตบัดตัวนั่นเข้ากับเป็นการที่คนคนหนึ่งกําลังที่จะยืนการกับความผิดที่ใครคนใดค,คนหนึ่งได้ทําทํามาแล้วทำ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 จนกระทั่งยืนการความผิดแล้วก็มีธงมีเข็มมุ่งว่าเดี๋ยวรามฎนค่อยตบัดตัวอย่างนี้ถือว่าเป็นความผิดนะครับเป็นความผิดหรือบอกว่าเป็นการยืนการต่อความผิดของตัวเองอันนี้ต้องอัฟิรรย์ให้เยอะนะครับความจริงแล้วนั้นเป็นน้องที่รักอนเราครับ สิ่งที่เขาต้องทำคือการรีบรุดสู่การเตาบัตตัวนะครับสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องทำก็คือรีบรุดไปสู่ชาริอูว่าชาริอูอิลามักเิรมิรับปีกุมจงรีบเร่งไปสู่การกลับเนื้อกลับตัวรีบเร่งไปสู่การขออภัยโทษต่ตอเราชาริอูนะครับเร็วรีบเร่งนะครับรีบเร่งครับอย่า อย่าอย่ายืนกรานในสิ่งที่เป็นความผิดนะครับไม่ใช่การยืดเวลาการตบัดต,ตัวออกไปหรือยืดเวลาออกไปยืดเวลาออกไปนะครับหลายคนเข้าใจและปฏิบัติชนิดผัดผ่อนการตบัดต,ตัวครับจากความผิดประ,ประการบอกว่าระยะหนึ่งค่อยทำก็ได้โดยที่อะไรครับโดยที่อ้างว่าหากช่วงเวลานั้นหรือโอกาสโน้นมาถึงโอกาสนี้มาถึงฉันจะตบัดต,ตัวนะครับ อิชาอัลลอฮ์ฉันจะตบัตตัวฉันจะตบัตตัวมีอิชาอัลลอฮ์ด้วยนะครับอิชาอัลลอฮ์ฉันจะตบัตตัวฉันจะตบัตตัวอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อเวลามาถึงอันนี้เป็นการยินกลานที่นําเรียนนะครับบางคนกล่าวว่าฉันจะไปทัพมุรอแล้วก็ฉันจะไปนู่นเลยจะไปตบัตตัวที่มักกะอ้าฉันมีตั้งใจแล้วนะครับมีชื่อขึ้นแล้วมีอะไรแล้วนู่นนี่มีความสะดวกเรียบร้อยแล้วเอาหน้านะครับตอนนี้ยังทําอะไรอยู่ เดี๋ยวมีโอกาสไปทำฮัทชบร้อน,นค่อยตบัดตัวแล้วกันอย่างที่เรียนว่าบรรยากาศให้สถานที่ดีนะครับโดยประมาณนั้นครับอบอกว่ายังไงเออไปเี่นั่นไป,ไ,ปไปสถานที่ที่บริสุทธ์นะครับมันจะทําให้ไม่หลงเหลือความชั่วใดอยู่กับฉันอีกเพราะฉันไปยังดินแดนที่มีความบริสุทธิ์อย่างนี้ถือว่าเป็นการผัดวันประกันพุ่งนะครับไม่เป็นความผิดบางคนก็บอกว่ารอให้ถึงฮัทก่อน ครับผัดแล้วนะครับอุมร้อกันแล้วก็ยังผัดวันประกันพุ่งไปทีนี้เมื่อตั้งคําถามลองตั้งคําถามในประเด็ดนนี้เราใครคนใดคนหนึ่งรู้ได้อย่างไรว่าตนจะมีชีวิตถึงรอมฎดอนตนจะมีชีวิตถึงการที่จะไปอุมรออ์เขาจะมีชีวิตอยู่จนก,กระทั่งไปถึงทํา e h จ t ไหม เขาจะมีชีวิตอยู่ง่ายๆไม่ต้องอะไรดอกครับวันนี้ซุให้มีชีวิตจะมีชีวิตถึงซูฮีในเวลากลางวันในเวลาบ่ายวันนี้หรือเปล่าแน่นอนครับไม่มีใครรู้นะครับว่าะอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนี่คือประเด็นแรกอย่างที่บอกกับประเด็นที่สองเนี่ย่ป้องครับหากเขามีชีวิตอยู่ถึงรามฎอนถึงฮัจิงแล้วการที่เขาทําตามการต่อบา์ลาช้าเนี่ยนะครับอะลรนะครับอลัลลอฮ์ทรงให้มีชีวิตอยู่ ครับวันนั้นนั้นนั้นนะครับรมฎอนมาครับตะบัตัวเขายืดเวลาเช้าออกไปไม่ถือเป็นความความผิดที่ต้องสํานึกผิดด้วยหรือไม่ถือว่าเป็นความผิดด้ขณะระยะเวลาที่กว่าจะไปถึงเนี่ยอีกตั้งหลายเดือนนะครับนี่คือสิ่งที่มวรวมอยู่ในเรื่องของหมวดของการที่ตะบัตตัวยาผัดวันประกันพรุ่งอย่ารอเวลาเพราะไม่รู้ว่าความตายจะมาเยือนเมื่อไหร่ และไม่รู้ว่ายิ่งยืดเวลาของการทําผิดทาบาปไปมากเท่าไร่ความผิดความบาปมันก็ยิ่งเสริมเสริมเสริมให้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับทีนี้นะครับในอีกประเด็นหนึ่งไปนะครับการกลับเนื้อกลับตัวเนื่องจากความบกพร่องต่อสิทธิ์ของพี่น้องมุสลิมอันนี้ก็สําคัญฮักนะครับฮักคุณที่เรียกว่าฮักคุณอาดัมเนี่ยนะครับสิทธิครับที่มีกับมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกัน กับพี่น้องของเราอันนี้ก็ถือว่าถ้าหากมัน,เป,นเป็นความผิดที่เป็นล่วงล้ําและเมิดเขาเนี่ยก็ต้องสารภาพผิดนะครับต่ออัลลอฮ์ด้วยนะต่ออัลลอฮ์นะครับคาผิดภาพขาสารภาพผิดอลัลลอฮ์ต่ออัพพอลลอฮ์ฮานหัวตาลาและสิ่งที่ทํากับพี่น้องของเขาของเขาเนี่ยต้องไปขอโทษขอโพยกันต้องไปคืนสิทธิ์ให้เขานะมีอะไรที่ล่วงเกินเนี่ยต้องขอกันการนินทากันว่าร้ายการใส่ใคร การดูหมิ่นเหยดจามอะไรทั้งหมดเี่ยพี่น้องครับคนบางคนนะครับพี่น้องครับอาจจะพลาดไปทําความผิดด้วยการละเลยต่อสิทธิที่มีที่พี่น้องมุสิมของตอนพึงได้รับครับที่อาจจะพลาดไปครับเช่นใครครับอาจจะเป็นเครือญาติบ้างก็เป็นเพื่อนบ้านกรณีเช่นนี้จําเป็นที่ต้องต้องขอุอาให้กับพี่น้องมุสิมของนั้นนะครับอขอต่ออัลลอฮ์ให้อภัยโทษแก่พวกเขาขอดุอาแบบ แบบรับหลังนะครับแบบรับหลังเพราะการกระทําชนนี้ย่อมเข้ามาทดแทนความบกพร่องต่อสิทธิที่พวกเขาพึงได้รับนะครับเรารู้สึกว่าเราผิดพลาดเราเห็นพี่น้องของเราเนี่ยนะครับเราเราขอรู้สึงสาครัขอรู้อาขอรูอาที่ดีเลยนะขอรู้อาให้พี่น้องของเรารับหลังกันขอรูอารับหลังกันนะครับโดยประมาณนั้นทีนี้ในสิ่งนี้พี่น้องที่รักขอารวบครับเรา คือมนุษย์ที่ไม่อาจหลีกหนีข้อบกพร่องได้อันนี้ถือว่าเป็นความเข้าใจร่วมกันเลยเราเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์นั้นนะครับไม่สามารถที่จะหลีกพ้นหรือหลีกหนีจากความบกพร่องไปได้นะครับอาจจะเป็นผู้ที่ศึกษาหาความรู้เป็นผู้เชิญชวนส่วอะลอสแต่บางทีก็อาจจะอะไรอาจจะบกพร่องต่อสิทธิของเครือญาติาบางทีอาจจะเป็นผู้ที่เผยแพร่ ฉันเป็นคนที่เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อลัลลอฮ์เป็นผู้ที่ศึกษาหาวิชาวความรู้แต่บางทีอาจจะผิดพลาดบกพร่องไปด้วยกับสิทธิที่เขาพึงที่จะมีกับญาติของเขาครับอาจจะผิดพลาดด้านการสร้างความสมดุลต่อภารกิจที่ต้องปฏิบัติกับพวกเขานะครับด้วยเหตุนี้ครับการขออภัยโทษต่อร้อนให้กับบุคคลที่ท่านบกพร่องนะครับในการมอบสิทธิแก่พวกเขารวมถึงการขอดว้ให้กับพวกเขาย่อมถือเป็นสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ ครับเกิดประโยชน์นะครับด้วยกับการอุดรอยรู่วห,หรือช่องโหว่และการปรับปรุงความปลุกพ้องให้ดีขึ้นนะครับฉะนั้นสิทธทิต่างๆเหล่านี้นะครับญาติของเราพี่น้องของเรานะครับต่างที่เรียนว่าการสรารภาพผิดต่ออะไ์นะครับเป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัติการที่คนหนึ่งคนใดนะครับรู้ว่าสิทธิที่เราไปล่วงคนคนหนึ่งไปล่วงโกนล่วงเกินต่อคนหนึ่งเขาจะต้องไป บอกกันนะนะครับแล้วก็บอกเป็นเรื่องๆนะครับภาพรวมๆบอกไปเรื่องๆบางทีคนที่รู้ว่าเขาถูกละเมิดสิทธิ์เนี่ยนะครับเขาอาจจะรู้แล้วแหละแต่เขาต้องการที่เขาให้อภัยหมดแต่ว่าเรื่องบางเรื่องอก็ต้องแจงว่ามีเรื่องอะไรบ้างนู่นนี่นั่นทั้งหลายเะนั้นเรื่องที่สําคัญเนี่ยการนินทาว่าร้ายการใส่คลคายกาันการดูหมิน่นดูแคลนการหยดจามซึ่งกันและกันเนี่ยบางทีแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่อาจจะตั้งใจ <c oughs> หรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามอีกประเด็นหนึ่งพี่น้องที่รักขอัลลอฮ์ครับเราพูดถึงการบกพร่องที่ละเลยการเวลาผัดวันประกันพุ่งการเรื่องนี้สําคัญเรื่องของการกลับตัวเนื่องจากความบกพร่องในอะไรเอ่ยในการที่เขาน,นปฏิบัติที่เรียกว่าอิบาด้าที่มีต่ออัลลอฮฺอ,อิออเป็นอิบาด้าของ ที่มีต่ออ uh ัลลอฮฺสุบฮานอฮัวตาลับอิบาดุรฮฺมานที่เ่าจอดพึงจะต้องมีต่ออัลลอฮฺสุบฮานอฮัวตาลาอิบาดุรฮฺแมนเขาปฏิบัติตัวอย่างไรครับมาถึงการตบ,บัตตัวชนิดหนึ่งครับเหล่าคนที่ต้องการมันก็คือการตบ,บัตตัวเนื่องจากความบกพร่องและความผิดพลาดซึ่งเกิดขึ้นในการทําอิบะดาต่ออัลลอฮ์ของพวกเขาของใครคนใดค,คนหนึ่งรับหากคนหนึ่งจะไปหาคนที่ดีที่สุดแล้วกล่าวกับเขาว่า ท่านเห็นท่านเห็นว่าท่านมีความนอบนอบ้อมต่ออลอ์ตลอดการละหมาดของท่านหรือไม่ครับไปถามเขานะท่านเห็นว่าตนเองได้ต่อสู้กับชายตอนในขณะละหมาดอย่างถึงที่สุดแล้วหรือยังกับการตั้งคําถามขณะทำพัดท่านคิดว่าตนเองมีตนเองไม่ได้ไปทําร้ายมุสลิมคนใดช่วงที่มีการเบียดเสียดเบียดเสียดแน่นกันหรือเปล่าอ,อันนี้สําคัญไปนะครับแวดนิดหนึ่งตรงนี้ บางทีแล้วนะครับการไปทำฮัทเนี่ยแน่นอนครับอาร้อนจะท่งรวมประชาชาิของท่านนบีไว้นะแต่ละครั้งแต่ละปีของช่วงของฮัทเดือนฮัทมาถึงเนี่ยนะครับแน่นอนครับคนเราเนี่ยมันก็มีอารมณ์บุคลิกภาพบุคลิกนิสัยนะครับมันไม่เหมือนกันหรอกนะครับคนไทยเราอย่างหนึ่งอารมณ์คนอินเดียเขาอย่างคนปากีสถานเขาอย่างหนึ่งคน อาหรับเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างชนิดบางทีไปฮัทเนี่ยนะครับเอาล็อให้สิทธิ์ความเป็นพี่น้องของพี่น้องห้องราที่อาจจะมาเบียดกันบ้างโมโหบ้างบางทีมีการผักอกกันบ้างแล้วบางทีกลับมาก็เล่าเรื่องเนี้ยโอ้โหวันนั้นโมโหมากเลยคนนั้นมาชนเราคนนั้นมาแย่งเราจะไม่ให้ไปจูบกุชุบหินดาแต่ก็เลยผักเข้าไปฉันก็เลยนู่นนี่นัน่เข้าไปอย่างนี้ยพี่น้องครับ อย่าเพิ่งไปทำนะครับอย่าอย่าไปทำเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สิทธิ์ที่มีฉะนั้นบางทีแล้วสิทธิ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นเซตอนมันไม่ต้องการให้คนผู้ศรัทธาเนี่ยเป็นพี่น้องกันหรอกฉะนั้นพี่น้องครับการเราบัดตัวที่มีต่ออัลลอฮ์เป็นประเด็นที่น่าสนใจเนะี่ยโอกาสน้าเราคุยกันนะครับเรื่องนี้ต่อก็แล้วกันการกลับเนื้อกลับตัวในื่องความบกพร่องในการทำอิบาาะห์ต่ออัลลอ์นะครับและสิทธิที่พึงมีกับพี่น้องมุสลิมของเราขราววันนี้จากลาไปก่อนครับสลามุอะลัยก قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما ما أسمع